สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะ ทุกคน น้องมินก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อพนักงานที่ร้านเสริมสวยปากไม่ดีกัน เย่ไปกันเลย เดี๋ยวละครสั้น EP เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะคะ ส่วนวันนี้เอาคลิปอันนี้ไปก่อนนะ วันนี้น่ะ ฉันไป ทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่าบ้านน้องมินเนี่ยฝนตก ขออภัยด้วยนะ วันนี้ฉันน่ะจะไปทำงานวันแรก เมื่อวานนะ ฉันน่ะไปสมัครงาน โอ้โห ร้านเสริมสวยชื่อดังเลยแหละ ร้านมิสเตอร์แกนด้วย แล้วคราวเนี้ยคือแบบ ก็คือลูกค้ามีเยอะมาก แล้วโอ๊ยลุง นี่ขับยังไงเนี่ยลุงฮะ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขับไม่ดูตาม้าตาเรือเลย คุณลุงคนนี้เนี่ย เดี๋ยวก็อันนั้นสั้นเหลือเกิน ไปเลย จอดตรงนี้แหละ ไม่ใช่เขตสำหรับที่นะ ฉันก็จะจอดเดิมนั่นไง อ่ะทุกคน ID ร้านอันนี้เดี๋ยวเราแปะไว้ให้นะ ไปดีกว่า โอ๊ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ปวดขามากเลยอะ เฮ้ย ร้านนี้ก็อยู่ใกล้ๆ อยู่ทะเล น่าจะมาสร้างอะไรตรงทะเลนะฮะ นิสัยไม่ดีเลยอะ โอ๊ย มาสร้างอะไรบนทะเลเนี่ย อ้าว ไม่มีคนเช็คเอาท์เหรอ งั้นก็ดีเลยสิ ฉันจะเช็คเอาท์แทนเลย ฮ่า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  ฉันเช็คเอาท์แทนเลย ได้ไหมหมา <laughs> บอกอีกครั้งนะคะว่าถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยอย่างยิ่งนะคะ วันนี้นะ ฉันเนี่ยจะปลอมตัวเป็นคนจน ไปพิสูจน์ร้านฉันสิ ว่าพนักงานใหม่ที่มาสมัครเนี่ย เขาเนี่ยจะมีจิตเมตตาหรือเปล่า หรือว่าเขาจะด่าฉันหรือเปล่าเนี่ย ฉันปลอมตัวเป็นคนจน สาผมฉันยาวๆ ฉันอุตส่าห์ไปต่อผมปลอมมานะเนี่ย ฉันอุตส่าห์ไปต่อผมให้มันยาวๆ ให้เหมือนคนบ้า ไปเลยสิลุงไม่รู้ เร็วๆ หน่อย กำลังรีบ ขับผิดเลนนะลุง ลุงขับผิดเลน ไปเลย โอ้ย เบรกทำไมล่ะลุง โอ้ย ขอโทษ ลุงไม่รู้ ลุงไม่รู้ อย่าชนนะ ลุงไม่รู้นะ เอ๊ะ รถใครไปจอดอยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะทุกคน บ้านน้องมินฝนตก รถใครมาจอดตรงนั้นน่ะ เอ้ย รถใครอะ อ๋อ น่าจะเป็นรถพนักงานใหม่ ที่จอดรถ ฉันบอกให้จอดตรงนั้นไม่ใช่หรอ ดีนะฉันไม่ใส่ปากจู๋กับแว่นตาโล่มาเนี่ย เพราะฉันว่าเขาจะไม่ให้เข้าไง ลองเข้าดูก่อนไง กลัวเขาไม่ให้เข้าเลย อุ้ยทุกคนดูปะการังสวยมาก เกมซากุระนี่เขาทำสมจริงมากเลยนะ เยี่ยมเยี่ยมให้ 10 เต็ม 10 ไปเลย ทุกคน น้องมินมีข่าวแจ้งให้ทราบนะคะ ถ้าไปติดตามน้องมินนะทุกคนถึง 400 นะคะ ทุกคน น้องมินนะคะ จะมาเที่ยวชมบ้านพี่ๆน้องๆนะคะ ให้พี่ๆน้องๆนะคะ พิมพ์ ID บ้านของตัวเองหรือว่าของบ้านของคนอื่นนะคะ ที่อยากให้น้องมินไปเที่ยวนะคะ พิมพ์ ID มาเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมินจะไปเที่ยวนะคะ และน้องมินจะอ่านชื่อนะคะ แต่ว่าน้องมินไม่สามารถเอาขึ้นได้นะ เดี๋ยวน้องมินอ่านชื่อให้นะคะ มา เอ้ย คุณมายืนขวางประตูทำไมอ่ะ อี อี คุณเป็นใครเนี่ย ออกไปเลยนะ หัวหน้าจะด่าฉัน ออกไปเดี๋ยวนี้ สกปรกเลย ออกไป ฉันไม่ต้อนรับคุณ ออกไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ฉันไม่คิดว่าพนักงานร้านฉันจะนิสัยเสียแบบนี้นะเนี่ย ผมขอเข้าไปตัดผมได้ไหมครับ ผมมันยุ่ง อี อะไรเนี่ย ผมมันยุ่งก็ไปตัดร้านเจ๊ฝอยสิ โอ้ ไปตัดร้านเจ๊เมย์ ไปตัดร้านเจ๊ฝอยไป ใส่อะไรเนี่ย หูกระต่าย หูแมว โอ้ ใส่เสื้อกล้ามไม่ต้องมาเลย ไปไปไป ฉันจะไปทำงานของฉันแล้ว มีลูกค้าที่ฉันต้องจัดการต่อ ผมขอเข้าไม่ได้เหรอครับ อี อย่าไปเหยียบ อย่าเหยียบ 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 ถ้าเหยียบฉันแบบแจ้งตำรวจเลยนะ ถ้าเหยียบฉันแจ้งตำรวจเลย ออกไปเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวหัวหน้าก็ด่าฉันเอง ฉันจะเอาปืนยิงไส้เลยเนี่ย ผมขอเข้าไปหน่อยได้ไหมครับ ไม่ต้องเข้ามา ผมขอเข้าไปครับ ผมมีเงิน น้ำหน้าอย่างเธอนี่นะจะมีเงิน ถ้ามีคำหยาบตรงไหนขออภัยด้วยนะคะ น้ำหน้าอย่างเธอนี่นะจะมีเงินเนี่ย โอ้โห ผมก็ยาว ดูมีปัญญา ดูมีปัญญาซื้อเกิบแค่คู่เดียว ไม่ใช่ มีปัญญาซื้อรองเท้าแค่คู่เดียวเนี่ยนะ บ้านผมก็มีอีกตั้งหลายคู่ ผมขอเข้าไปนะครับ ว้าย ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ผมจะไปสปา ผมจะไปสปาเท้าครับ ออกมาเดี๋ยวนี้ อย่าไปนั่งนะ อย่าไปนั่ง ว้าย โหย น้อยแน่ มาดูสิ ฉันจะโพสต์ลงโซเชียลให้หมดเลย มาลองดูกับฉันสิ ฉันโพสต์ลงโซเชียลให้หมดเลย นี่ค่ะทุกคน มีคนบ้าเข้ามา มีคนบ้าเข้ามาทำสปาเท้า มีเงินจ่ายไหมก็ไม่รู้ ดูสิ ติ๊งนอง ติ๊งนอง นี่มันหัวหน้าร้านตรงนั้นนี่ ติ๊งนอง นี่มันหัวหน้าร้านตรงนั้น นี่มันหัวหน้าร้านที่เธออยู่ ติ๊งนอง นี่มันหัวหน้าร้านของเธอนะ มีแต่คนพิมพ์ว่าหัวหน้าร้าน นี่เธอเนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียลใช่ไหม ว่าเธออะเป็นหัวหน้าร้านที่นี่ หัวหน้าร้านที่นี่ของฉันน่ะไม่สกปรกโสโครกเหมือนเธอหรอกนะ ติ๊งนอง หัวหน้าร้านเขาต่างหากล่ะ อย่าไปพูดกับเขาแบบนั้นสิ ติ๊งนอง เดี๋ยวเธอก็โดนไล่ออกหรอก ติ๊งนอง คนแบบนี้ต้องสมควรโดนไล่ออก ติ๊งนอง ไปเลยไป โอ้โห นี่ ไอ้บ้า ไอ้บ้า ไอ้บ้าที่สุดในโลก ออกไป ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้นะ สกปรก นั่งทำไมน่ะ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็มาใช้ เดี๋ยวเขาก็ติดเชื้อจากแกหรอกนะ นี่ แกเนี่ย ไปโพสต์ลงโซเชียลใช่ไหมว่าแกน่ะเป็นหัวหน้าร้านจากที่นี่ หัวหน้าร้านสกปรกโสโครกจังเลย มีเงินจ่ายแล้วไม่รู้ โอ้โห ฉันต้องทำความสะอาดอีกเนี่ย รู้ไหมว่าเงินเดือนแต่ละวันของฉันน่ะเป็นพันเป็นหมื่น ดูนะ ฉันน่ะจะแจ้งตำรวจ และดูนะ ถ้ามันสกปรกนะ หัวหน้าฉันก็จะไล่ฉันออกแน่นอนเลย แกออกไปเดี๋ยวนี้นะ ติ๊งนอง ทำไมไม่ว่าเขาแบบนั้นล่ะ ติ๊งนอง เดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก <laughs> โดนไล่ออกแบบนี้แหละสมควรแล้ว อีนี่ อีพวกนี้เนี่ย เฮ้ย พวกนี้มีแต่มารุมด่าฉัน ว่าเนี่ยคือเจ้าของร้าน ฉันไม่เชื่อหรอกนะ เฮ้ย พวกปัญญาอ่อนเอ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ร้านทำนมของฉัน ฉันต่างหากล่ะทุกคนที่เป็นหัวหน้าร้านจากที่นี่ แกออกไปจากเดี๋ยวนี้นะ จบไลฟ์แล้วทุกคน จบไลฟ์แล้ว บ๊ายบาย เฮ้ย มีแต่คนว่าฉัน มีแต่คนว่าฉัน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เธอจะออกมาไหมอะ ออกมาฉันจะเอาปืนยิงไส้เธอเดี๋ยวนี้แหละ ลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมาเดี๋ยวนี้ ครับ คุณเป็นพนักงานภาษาอะไรเนี่ย ต้อนรับลูกค้าก็ไม่ดีเลย ใครจะอยากไปต้อนรับลูกค้าแบบแก สกปรกโสโครกออกไปเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย พนักงานคนเนี้ยไม่ดีเลย จะต้อนรับลูกค้าแต่คนดีๆ คนสกปรกก็ไม่ต้อนรับ วันเนี้ยฉันจะหักเงินเดือนลดลงไปเหลือ 10 บาทเลย นี่ผมขอเข้าไปนะครับ ผมขอเข้าไป ผมขอเข้าไปได้ไหมครับ ผมขอเข้าไป ขอเข้าไป ขอเข้าไปอะไรอีก เฮ้ย ว้าย จะมาเต้นระบำบัมบัมอะไรอยู่ตรงนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวพื้นร้านฉันก็เป็นรูหมด ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป ไม่ออก ถ้าคุณยังไม่ให้ผมเข้าร้าน ไม่ออก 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 เดี๋ยวนี้นะคะ ไม่ออก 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 ถ้าคุณไม่ให้ผมเข้าไปทำร้านคุณนะครับ อี ไม่อยู่ใกล้และ คนสกปรกแบบนี้ นี่เลยนะ ใครจะไปอยากต้อนรับ มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละต้อนรับ แล้วก็มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่มาร้านฉัน <laughs> เป็นคนเลยมาร้านฉันอะ แกออกไปเลยนะ ไอ้บ้า เดี๋ยวฉันก็โดนหักเงินหรอก ฉันต้อนรับแต่ลูกค้าคนดีๆอะ คนสกปรกแบบแกเนี่ยฉันไม่ต้อนรับหรอกนะ แบะแบะแบะ ไปซื้อของเล่นใหม่มา ฉันอยากไปร้านทำผม ไปร้านทำผมดีกว่า ร้านทำผมเจ๊เปรี้ยว เจอคนดีๆมันก็ยาก เหมือนงมอากิมในมหาสมุทร นี่ไงมหาสมุทร เอ้ย เจ๊เปรี้ยวยืนคุยกับใครอะ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ออกไป ไปแล้วชิวๆ ออกไป ฉันไม่ต้อนรับแกสักหน่อย ออกไปเลย ออกไป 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 สกปรกว่ะ ฮะ เจ๊เปรี้ยวทำไมถึงพูดกับเจ้าของร้านแบบนั้นน่ะ หรือว่าเจ้าของร้านจะปลอมตัวมาเป็นคนจนแล้วมาหาเจ๊เปรี้ยวหรือเปล่า น่าจะใช่แน่นอนเลยอะ เจ๊เปรี้ยว เจ๊เปรี้ยว อี ออกไปเดี๋ยวนี้นะไอ้พ่อหนุ่ม ว่าไงคะคุณหนู คุณหนูหวานว่าอะไรเหรอคะ คุณหนูคิตตี้ คุณหนูหวาน <laughs> แล้ววันนี้พี่จอร์ดไม่มาเหรอ พี่จอร์ดเล่นของเล่นนะคะ แล้วว่าเจ๊เปรี้ยวยืนด่าใครนะคะ อ๋อ ก็ไอ้สกปรกโสโครกนะคะ อย่าไปใกล้มันนะคะ เชื้อโรคจะติดเอา เออ เจ๊ เจ๊ไม่รู้เหรอคะว่าพี่ชายคนนั้นคือใคร อ๋อ ก็คนบ้าข้างถนนไงล่ะ <laughs> เจ๊ หนูไม่มาทำร้านเจ๊แล้ว มา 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 มาก่อนจ้ะเจ๊ มาก่อน มาก่อน มาทำร้านเจ๊ก่อน หนูอะไปก็ได้ ถ้าเจ๊เลิกด่าผู้ชายคนนี้ ทำไมล่ะจ๊ะ ผู้ชายคนนี้เป็นญาติหนูเหรอ เขาคนนี้คือหัวหน้าร้านของที่นี่ค่ะ บริษัทควิวมีน่ะ ควิวมี ควิวมีนะคะ เจ้าของบริษัทควีมี ควีมี เจ้าของที่ทำงานที่ฉันทำเหรอ ใช่แล้วแหละ คุณถูกไล่ออก นี่คือลูกสาวผมเอง <laughs> ผมหักเงินเดือนคุณ 10 บาท เหลือ 10 บาท เงินเดือนคุณเหลือ 10 บาท ผมจะให้เงินคุณ 10 บาท <laughs> ค่าที่ผมทำเก้าอี้คุณเปื้อน ผมจะให้เงินคุณ 10 บาท แล้วคุณก็ออกไปจากที่นี่ ผมไม่ต้อนรับคุณแล้ว ไม่ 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 ไม่นะ ออกไปก็ได้วะ แค่นี้ค่ะจะไปอย่าง เงินเดือนก็ 10,000 ค่ะ ยังเหลือ 10 บาทอะ แอะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะกับเรื่อง พนักงานปากร้ายกันนะคะ แล้วก็ น้องมินก็จะแจ้งให้ทราบอีกนะคะว่าถ้าผู้ติดตามน้องมินถึง 400 นะคะ น้องมินจะมาเที่ยวชมบ้านของทุกคนนะคะ ที่ทุกคนสร้างเองหรือว่าเอา ID บ้านของคนอื่นก็ได้นะคะทุกคนสามารถพิมพ์ ID มาได้เลยนะคะ สามารถพิมพ์ในคลิปนี้เลยนะคะ พิมพ์ตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ น้องมินจะไล่ดูบ้านทุกคนนะคะ จนกว่าผู้ติดตามน้องมินจะถึง 400 นะคะ นั่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถพิมพ์บอกชื่อนะคะ แล้วก็บอกรายละเอียดแล้วก็บอก ID มาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องมินไล่ดูหมดทุกคลิปเลยนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ